สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับดาวพระเกตย้ายราศีตั้งแต่วันที่สิบสี่กรกฎาคม จนถึงวันที่เก้ากันยายน ดวงชะตาของท่านจะเป็นเช่นไรนะดาวพระเกตเนี่ยย้ายมาดีสำคัญมาก เพราะลัคนาราศีพิจิกคือหนึ่งในหก ลัคนาราศีที่ ผมดูแล้วว่าดาวพระเกตเนี่ยส่งผลดีก็เลยคัดมาแค่หกราศีราศีอื่นไม่เกี่ยว <laughs> นี่นะแต่คลิปนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกโดยเฉพาะ อ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับขอบคุณหิ้งพระมูนิมอลครับมูง่ายๆแบบมินิมอล มีลิ้นชักรับน้ำหนักสูงสุดสามสิบกิโลกรัม ขาเหล็กใหญ่ยาวเช็ดน้ำได้นะครับสนใจ ไลน์ แอดที่ คิว อาร์ Code ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ไลน์ แอด FASTTECT ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาสเทค ดอท คอม Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะครับสอบถามข้อมูลเรื่องราคาแล้วก็รูปแบบสินค้าผลิตภัณฑ์ได้ในไลน์แอดนี้นะครับก่อนจะรับชมคลิปครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ่ะ ดาวพระเกตเนี่ย พระเกตในทางโหราศาสตร์นะก็คือดาวนพเคราะห์หนึ่งในนพเคราะห์ เดิมทีเราใช้ ตั้งแต่โบราณมานะตั้งแต่ยุคสุโขทัยอยุธยามาเนี่ย ยังเรายังไม่ใช้ดาวพระเกต เรามีดาวอัตเคราะห์ อาทิตย์ นะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูอัตเคราะห์พวกนี้เป็นธาตุดินน้ำลมไฟ ดาวดาวแปดดวงเนี่ยเป็นดินน้ำลมไฟ อาทิตย์กับเสาร์ก็ไฟนะจันทร์กับพฤหัสก็ดิน อังคารราหูก็ลมพุธศุกร์ก็น้ำ เขาเรียกว่าดินน้ำลมไฟคืออะไรร่างกายหรือว่าธาตุขันธ์ พระเกศนั้นคือวิญญาณใส่วิญญาณลงไปร่างกายมันจะได้เป็นไงขยับเขยื้อนมีความคิดมีจุดมุ่งหมายมีวิญญาณลักษณะแบบนี้ นะครับดังนั้นดาวพระเกศก็สำคัญโดยเฉพาะคนสมัยโบราณที่ไม่รู้วันเดือนปีเกิดเนี่ยเขาใช้ดาวพระเกศเป็นดาววันเกิด นะ ดาวพระเกศ ถ้าในทางหลักโหราศาสตร์สากลหลักทางดาราศาสตร์เนี่ยพระเกศคือเงาจุด เซาโนด ราหูคือ North Node เป็นจุดเงาซ้ายเงาขวาเงาเหนือเงาใต้ ฉะนั้น รูปดวงโหราศาสตร์ พระตะหรือว่าโหราศาสตร์สากลเนี่ย เขาจะพระเกศกับพระราหูเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกัน เสมอ แต่ของไทยเนี่ยดาวพระเกศถูกคำนวณว่าให้ เดินหนึ่งราศีใช้เวลาสองเดือนหรือหกสิบวันโดยประมาณนะครับ ทีนี้ ตำแหน่งการเดินของเขาเนี่ย ดาวพระอังคารเนี่ย เดิน สี่สิบห้า วัน ส่วนดาวพฤหัสเนี่ยเดินหนึ่งปี ฉะนั้นดาวพระเกตจะอยู่ระยะวงโคจรจะอยู่ระหว่าง ดาวอังคารและดาวพฤหัส ซึ่งตรงนั้นจะมีกลุ่มดาวหางโคจรอยู่รอบๆซึ่งก็มีทฤษฎีหนึ่งว่าพระเกตคือดาวหาง อ่าซึ่งมันก็ไปตรงกับความเชื่อ ในเรื่องของ นิทานชาติเวรที่ว่าพระราหูเนี่ย นะ ข้างบนเป็นยักษ์ข้างล่างคือนาค ถูกพระนารายณ์เอาจักรขว้างขาดครึ่ง ข้างล่าง หางนาคก็เป็นเกศ ข้างบนก็เป็นราหูที่เป็นยักษ์มีครึ่งตัวถูกไหม อ่านั้นก็ไปตรงกับความเชื่องั้นดาวพระเกศก็เลยว่าเป็นดาวหางก็เป็นความเชื่อที่ผมผมสนับสนุนนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ สนับสนุนแนวคิดนี้ใช้ได้เหมือนกัน นะครับเพราะระยะวงโคจรอะระหว่างที่ดาวพฤหัสกับดาวพระอังคารเนี่ยมันมีดาวหางโคจรอยู่จริงๆอ่า ฉะนั้นดาวพระเกศนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดที่ทายในเรื่องของความรู้เรื่องของวิญญาณเรื่องของศาสนาเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบสี่ กรกฎาคมดาวพระเกศย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎซึ่งเป็นภพที่เก้าของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ภพที่เก้า ภพสุภะ ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้าความเป็นมงคล อ่า ความดีงามทั้งหลายรวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ ผู้อุปถัมภ์สปอนเซอร์ เนี่ย ภพสุภะถ้าภพของใครดีๆเนี่ยนะก็แสดงว่าเป็นคนที่มีผู้อุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือโดยเฉพาะผู้ที่อยู่สูงกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ดาวพระเกศเข้าสู่ภพสุภะก็แสดงว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โคจรมาให้การสนับสนุน ช่วยเหลือส่งเสริม เนี่ยยิ่งลัคนาราศีพิจิกเนี่ยบางคนเนี่ยกำลังลุ้นตำแหน่งสำคัญอยู่เนี่ย <laughs> มันอาจจะมีอาจจะมีอะไร มันขยับดีขึ้นก็ได้อ่ะเป็นใครก็ไม่รู้แหละประมาณนี้นะนะ เออตำแหน่งสำคัญเนี่ยดาวพระเกศเข้ามาสนับสนุนก็แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อุปถัมภ์เนี่ย นะ เข้ามาช่วยเหลือ อันนี้ดี อันนี้ดีงั้นชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยชัดเจนครับ ท่านจะได้โอกาส ท่านจะได้โอกาสที่ดี ดาวพระอังคารดาวประจำตัวของท่านก็อยู่ในภพกัมมะ ก็แปลว่าตัวท่านตอนนี้กำลังมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่งานก็จะเหนื่อยหน่อยนะวันนี้อัดคลิปวันที่สิบเจ็ด ดาวพระอาทิตย์กำลังย้ายครับ นะ สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ยดาวอาทิตย์กำลังจะย้ายเลย ฉะนั้น มันเป็นจังหวะสำคัญเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ก็คือดาวการงานของท่าน ดาวอาทิตย์ย้ายบ่ายสองห้าสิบสามก็ บ่ายสามอะตีไปซะบ่ายสาม บ่ายสามโมงเย็นเนี้ย นะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ดาวการงานจะเข้าภพสุภะแปลว่ากรรมะสุภะการงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองหรือมีผู้หลักผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ในหน้าที่การงาน และดาวอาทิตย์นั้น ได้ตำแหน่งมหาจักรครับอยู่ในราศีกรกฎมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ เนี่ยดาวการงานเป็นมหาจักรถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยบุกบั่นฟันโฉงเฉง เหนื่อยยาก แต่สำเร็จ อ่าเพราะว่าเป็นมหาจักร นะถือว่าดีแถมดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวพระพุธก็โคจร เข้ามาสู่ภพสุภะด้วย นะลาภะสุภะโชคลาภมาสนับสนุนอีกอ่าและทั้งหมดทั้งมวลทั้งพระอาทิตย์ทั้งพระพุธเนี่ย ก็จะได้รับกำลังของพระเกศเข้ามาส่งเสริม ต้องไม่ลืมครับว่าในราศีกรกฎนั้นเป็นราศีแม่ธาตุ ทบทวนกันอีกครั้งเมษแม่ธาตุไฟกรกฎแม่ธาตุน้ำ ตุลแม่ธาตุลมมังกรแม่ธาตุดิน ชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นราศีธาตุน้ำครับซึ่งมันเชื่อมโยงกับราศีกรกฎซึ่งราศีกรกฎเป็นแม่ธาตุแม่ต้องส่งเสริมลูก งั้นลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็ได้รับพลังจากธาตุน้ำแบบเต็มๆตรงๆฉะนั้นที่ผมพูดมาว่าดาวอาทิตย์อยู่ในธาตุน้ำดาวพระพุธอยู่ในธาตุน้ำดาวพระเกศอยู่ในธาตุน้ำอยู่ในเรือนดีที่เรียกว่าเรือนสุภะ เรือนแห่งความเป็นมงคล มันไม่ได้เป็นมงคลอยู่ตรงนี้ครับมันมาถึงตัวท่าน มาถึงตัวลัคนาราศีพิจิก ชัดเจนถึงถึงเลยนะเขาเรียกว่าทางด่วนเนี่ยเขาเรียกว่าตรีโกณร่วมธาตุมุมตรีโกณร่วมธาตุ ทางด่วนเลยครับสวยงามชัดเจน อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกรกฎเนี่ยเห็นไหมดาวพระจันทร์เป็นเป็นบ้านของบ้านของพระจันทร์เนี่ยราศีกรกฎ พระจันทร์เป็นราศีเป็นดาวที่เดินเร็วครับ สองวันครึ่งย้ายราศีหนึ่งเดือนเนี่ยครบรอบสิบสองราศี พระจันทร์เนี่ยหนึ่งเดือนครบรอบสิบสองราศีอาทิตย์เนี่ยหนึ่งปีครบรอบสิบสองราศี ฉะนั้นพระจันทร์เดินเร็ว แป๊บๆเนี่ยประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยพระจันทร์จะมาทับลัคนาของท่าน ซึ่งสวยงามและชัดเจนมาก นะวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยจะส่งผลดีต่อดวงชะตามากสำหรับชาวลัคนาราศี พิจิก นะเพราะพระจันทร์เห็นไหมดาวอาทิตย์ดาวพระเกต เนี่ยเอาสองดวงเพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามเนี่ยดาวพระพุธก็จะย้ายไปอยู่ราศีสิงห์แล้วซึ่งดีนะซึ่งก็เป็นตำแหน่งดีอีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับซึ่งผมได้เล่าในรายละเอียดดวงรายเดือนกรกฎาไปแล้วนะก็ไปย้อนดูติดตามกันได้ นะครับ ดาวอาทิตย์และดาวพระเกตเนี่ยอยู่ในราศีกรกฎส่งผลตรงมาแล้ว นะอันนี้เขาเรียกว่าส่งส่งมาทางออนไลน์และช่องทางร่วมธาตุ ทีนี้ดาวเจ้าเรือนก็คือพระจันทร์จะมาเยือนท่านในวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็ชัดเจนครับ สวยงาม คราวนี้ก็ถึงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนั้นในเดือนนี้เดือนพิเศษ อ่าเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษ ของชาวลัคนาราศีพิจิกครับเพราะว่าเดือนนี้ดวงของท่านได้รูปดวงจตุสไดเกณฑ์ จตุแปลว่าสี่ สไดก็คือ เขาเรียกว่าสไดคือคำเดียวกับสดม ช่องว่างหรือว่าเสาหรือว่าระยะห่าง พูดง่ายว่าจตุสไดก็แปลว่าสี่เสาหลักสี่เสาหลักก็แปลง่ายๆว่าดวงสี่ธาตุ ดวงสี่ธาตุเป็นไงดินน้ำลมไฟ ลัคนาพิจิกธาตุน้ำครับ นับไปสี่ราศีหนึ่ง สองสามสี่มีดาวเสาร์สถิตอยู่ราศีกุมธาตุลม นับไปอีกสี่หนึ่งสองสามสี่ ราศีพฤษภธาตุดินมีมฤตยูสถิตอยู่ นับไปอีกสี่หนึ่งสองสามสี่ราศีสิงห์ธาตุไฟ มีอังคารกับศุกร์สถิตอยู่เห็นไหม น้ำลมดินไฟครบถ้วน และมุมสังเกตมันจะมีมุมที่เป็นกากบาทนะ หนึ่งสี่เจ็ดสิบ เนี่ยรูปดวงจตุสได ราศีพิจิกเนี่ยไม่มีดาวอยู่ครับ ยกเว้นวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยช่วงนี้จะจะมีดาวพระจันทร์อยู่อันนั้นจะจะเป็นจตุสไดแบบสมบูรณ์ แต่การที่ ลัคนาราศีอื่นไม่ได้ครับมีลัคนาราศีพิจิกราศีเดียวที่ได้เพราะว่า ราศีพิจิกมีอะไรอยู่มีตัวลัคนาของท่านนี่แหละที่สถิตอยู่ซึ่งก็ถือว่านับด้วย อย่างเงี้ยเขาเรียกก็ได้รูปดวงจตุสได สี่ธาตุสมบูรณ์ครบถ้วน มันคือพลังอย่างยิ่งใหญ่ มันคือความสามารถพิเศษ คิดอ่านทำอะไรก็สำเร็จฉะนั้นดาวพระเกตโคจรมาเนี่ย ดีมากๆดีอย่างอย่างชัดเจนครับ ผมมองมุมนี้ มองแบบภาพรวมนะมองแบบให้คะแนนแบบประกวดนางงาม ผมไล่ดูมาเนี่ยผมว่าพิจิกได้ประโยชน์ที่สุด อันดับหนึ่ง ในการที่ดาวพระเกตย้ายครั้งนี้เฉพาะดาวพระเกตนะ เฉพาะดาวพระเกตเนี่ยส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีพิจิก ในพื้นดวงในรูปดวงปัจจุบันที่สถิตอยู่อย่างเงี้ยดูดีที่สุดเลย ให้ผลประโยชน์แบบเต็มๆสูงสุดเพราะอย่างที่บอกมันมันมีฟังก์ชันเชื่อมโยงหลายอย่างทั้งเรื่องการงานก็โดดเด่นเป็นมหาจักร ทั้งดาวโชคลาภก็ร่วมด้วย ถึงวันที่ยี่สิบสามดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์แต่ดาวพุธเมื่อย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ก็จะได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรและราชาโชคคูณสอง ทิศทางเรื่องงานเรื่องความสำเร็จ เรื่องหน้าที่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคง ดูดีมากๆ แล้วก็พิเศษสุดก็ได้รูปดวงจตุสไดนี่แหละ สวยงาม สวยงามชัดเจน นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก หลายคนมองแล้วเอ๊ะมันจะดีได้ยังไงอาจารย์ก็ดาวการเงินคือดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นราชาโชคก็จริงนะแต่มันว่ามันอยู่ในราศีเมษเนี่ยมันเป็นภพอริ คุณต้องไม่ลืมว่าภพอริเนี่ย บ้านใคร บ้านอังคาร ซึ่งอังคารคือใครอังคารก็คือตัวท่านเองเนี่ยเห็นไหม เพราะดาวอังคารครองทั้งราศีพิจิกและครองทั้งราศีเมษแบบนี้ถึงจะเข้าภพอริ แต่ในสื่อหนึ่งความหมายหนึ่งก็คือถึงลัคนาท่าน และเป็นราชาโชคการเงินเป็นราชาโชค ดีไม่มีปัญหานะครับ ส่งเสริมอะไรดีสำหรับดาวพระเกตที่อยู่ในราศีกรกฎเนี่ย ภพที่เก้า เอาแบบเบสิกครับก็ทำบุญ ดาวพระเกตคือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรที่มันจะดีกว่าบุญล่ะถูกไหม สวยงามมาก นะบุญกุศลทำบุญตักบาตรบริจาคทาน นะเอาที่ท่านสะดวกเอาที่ท่าน นิยมเอาที่ท่านศรัทธาและชื่นชอบ เราไม่ต้องบอกว่าโอ้ยตามทำบุญอันนั้นทำบุญอันนี้ทำเลยนะไม่ต้องเลือกไม่ต้องเกี่ยงว่าจะทำแบบไหนทำอะไรเอาทำที่เราสะดวกศรัทธา ใช่ไหมผ่านไปตรงไหนมีเวลาว่างนิดนึงอ่ะ ใช่ไหมบริจาคเอาเงินหยอดตู้ก็ได้หรือจะทำนู่นทำนี่ก็ได้ทุกแบบทั้งวัดวาอารามมูลนิธิการกุศลโรงพยาบาลได้หมดครับ อันนี้หนึ่งแล้วนะ สองในช่วงนี้จะเป็นวันพระใหญ่ อาสาฬหะ และเข้าพรรษา ซึ่ง มุมเนี้ย มุมของวันอาสาฬหะเข้าพรรษาเนี่ยก็ไม่ต้องคิดมากครับนี่แหละครับ ผมเอารูปดวงวันที่ วันอาสาฬหะมาแล้วอยู่ตรงเนี้ย ก็คือดาวพระจันทร์เนี่ยอยู่ที่ราศีมังกร พระจันทร์เพ็ญเห็นไหมขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด แปดหลังนะอธิกมาสฉะนั้นพระจันทร์ เป็นตำแหน่งอดิศร พระอาทิตย์อยู่ราศีกันโอ้โหนี่ได้รูปดวงอีกแล้ว แม่อันนี้เขาเรียกว่าทายสด เหมือนไลฟ์เลย เหมือนไลฟ์เลย นะครับคือไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรอ่ะเปิดดวงมาแล้วก็ว่ากันไปเลยเนี่ยนะให้พูดซ้ำอีกครั้งพูดไม่ได้แล้วเพราะไม่มีบท ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าได้จตุสไดไปแล้วหนึ่งจุดใช่ไหมเออได้รูปดวงจตุสไดไปแล้วใช่ไหมสี่ธาตุเนี่ย ในวันที่ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงสองสิงหานะประมาณนี้ นะ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง ห้า สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองสิงหาสามสิบเอ็ดกรกฎาคมวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สองในช่วงวันพระใหญ่นี่แหละ อาสาฬหะเข้าพรรษานี่แหละ พระจันทร์อยู่ตรงนี้ แกนทวาร แม่ธาตุดิน พระพฤหัสอยู่ตรงนี้แกนทวาร แม่ธาตุไฟ ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ แกนทวารแม่ธาตุน้ำดาวอาทิตย์มหาจักร พฤหัสราชาโชค จันทร์อดิศร จันทร์อดิศรคืออะไรพระจันทร์เป็นดาวธาตุดินครับราศีมังกรเป็นแม่ธาตุดิน เรียกว่าดาวที่เป็นถูกธาตุเนี่ยเข้าสู่แม่ธาตุ ใครที่มองข้ามบอกโอ้ยพระจันทร์อยู่ตรงนี้เป็นประเนี่ยอยู่ตรงนี้เป็นเกษตรถูกไหมอยู่ตรงนี้เป็นประ อ่าแต่จริงๆแล้วพระจันทร์เนี่ยอยู่ในราศีมังกรแม่ธาตุดินเขาจะได้ตำแหน่งจันทร์อธิศรเข้มแข็งแข็งแรง มีพลังสสิเมธและมังกร อ่าตำรายังเคยบอกไว้ได้ตำแหน่งดาวยงยศด้วย นะครับ ดูดี ดูดี ที่ผมพูดมาทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้น จันทร์อยู่แกนทวารพฤหัสอยู่แกนทวารอาทิตย์อยู่แกนทวารได้รูปดวงพิเศษอีกหนึ่งอย่างครับ เขาเรียกว่ารูปดวงจันทร์ครูสุริยา จันทร์ครูสุริยา อยู่แกนทวารทั้งหมด สวยงาม จริงๆได้อยู่แกนทวารตั้งแต่นี้แล้วอยู่ที่ ประมาณวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยอยู่ที่ราศีตุลเนี่ยแต่ไม่สวย ในดวงลัคนาราศีพิจิก ต้องรอให้เข้าแกนทวารราศีมังกรเพราะอะไรหนึ่งพระจันทร์เพ็ญไงเห็นไหมพระอาทิตย์เล็งพระจันทร์พระจันทร์เพ็ญ วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมขึ้นสิบสี่ค่ำ หนึ่งสิงหาขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนแปดหลังอธิกมาส อาสาฬหบูชา เรียกว่าวันพระใหญ่ในปลายเดือนนี้ทั้งวันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษา ดวงท่านดีมาก หาโอกาสนี้ นะทำบุญทำกุศลทำบุญใหญ่ นะใครที่เรียกว่ามีโปรแกรมที่จะไปวัดไปทำบุญกับครอบครัวกับญาติผู้ใหญ่ อะไรต่างๆนานาเนี่ยโอ้โหดีมากเลยส่งเสริมดีมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือองค์กร อ่า ท่านลุยเลยขอเป็นอาสาสมัครทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยถ้าเป็นองค์กรนะบริษัทท่านหรือว่าองค์กรหน่วยงานท่านเนี่ยจะทำบุญเข้าพรรษาอะไรเงี้ยท่านเองอาสาไปลุยไปไปทำไป ขอรับผิดชอบหน้าที่นั้นหน้าที่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะออกแรงก็ได้ถ้าไม่มีเงิน จะเรียกว่า อันนี้ไม่เรียกว่ามูหรือไม่มูอ่ะแต่ว่ามันส่งผลดีต่อดวงชะตาแบบดีมากๆพลิกชีวิตมากๆตามที่ผมได้สาธยายมาเนี่ยทั้งจตุสไดทั้งจันทร์ครูสุริยาเนี่ยถือว่าเป็นรูปดวงพิเศษที่ สูสีอันดับหนึ่ง มันเกิดยาก เอาเนี่ยนะ เนี่ยเวลาเนี่ยรูปดวงแบบนี้เด็กที่เกิดในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย เนี่ยแล้วเกิดเวลานี้จะเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยโอ้โหไม่ต้องกลัวเลยครับ เนี่ยเกิดสักประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยลัคนาจะอยู่ที่พิจิกนะวันที่สิบอ่าวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะ เนี่ยประมาณบ่ายสอง เนี่ยจะลัคนาจะอยู่ที่ราศีพิจิกเลยเด็กที่เกิดวันที่หนึ่งสิงหา จะได้รูปดวงนี้เลย จะได้รูปดวงทั้ง ทั้ง จันทร์ครูสุริยาทั้งจตุสได อันเนี้ย อนาคตเนี่ย เป็นคนใหญ่คนโตในแผ่นดินแน่นอนอ่ะรับรอง นี่นี่คือดวงกำเนิดเขาเลยไงถ้าเกิดว่าเขาเกิดวันที่หนึ่งสิงหาหรือว่าวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยโอ้โห บึ้มบั้ม <laughs> บึ้มบั้มเนี่ยรูปดวงแบบน่าอิจฉามากเลย แต่ไม่ใช่ว่านี่ผมไม่ได้ไปให้เลิกผ่าคลอดนะอะไรอย่างนี้นะไม่เอานะ ขอให้เป็นตามธรรมชาติเกิดคนเขาจะเกิดมาก็แสดงว่าเขามีบุญที่จะมาเกิด ในเวลานี้ ไม่จำเป็นต้องลัคนาราศีพิจิกด้วยเนี่ยเกิดตรงไหนก็ได้ยิ่งเกิดในช่วงเนี่ยอยู่ในในมุมแกนทวารเหล่านี้เนี่ยโอ้โหยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย ยิ่งส่งเสริมเอาง่ายๆวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองเนี่ยนะ <laughs> เอาเกิดเวลาไหนก็ได้ เกิดเวลาไหนก็ได้ รับรองครับ ดวงเด่นดวงดีแต่มันก็ไม่ได้ว่าดีเท่ากันทุกคนนะมันก็ต้องแยกกันไป แต่โดยภาพรวมเนี่ยโอ้โห ถือว่าเป็นดวงยิ่งใหญ่ถือว่าเป็นดวงไม่ธรรมดาเด็กที่เกิดในช่วงนี้ สามวันเนี่ยนะ เฮงปังรวยชัดเจน ประมาณนี้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนาะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องของดวงชะตาเนี่ยดาวพระเกตมาดวงเดียวเนี่ย ดวงมันขยับฟังก์ชันมันขยับหมดเลย ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีและ หาโอกาสนี้ครับ ส่งเสริมเรื่องบุญเรื่องกุศล ส่วนเรื่องหน้าที่การงานก็ขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจ งานอาจจะหนักหน่อยรับผิดชอบมากหน่อย มีความเสี่ยงมากหน่อย แต่ทิศทางสำเร็จ และเดี๋ยว ดวงชะตาเดือนสิงหามันจะมาตอบโจทย์ เดือนหน้ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมา และทิศทางมันจะเป็นอย่างนั้นด้วย ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ ก่อนจะจากกันไปอีกครั้งหนึ่งก็ต้องฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นะ แล้วก็ใส่กระดิ่งนะครับให้ด้วยนะครับ เป็นการแจ้งเตือนเผื่อคลิปไม่แจ้งเตือนนะ ก็ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ ขอขอบพระคุณชาวลัคนาราศีพิจิกครับ แล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ เฮงปังรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ